วันนี้จะพามาดู เรือยางล่องแก่ง ของทางเราสตาร์โบ๊ทไทยนะครับ ข้อดีของเรือของเรานะครับ เป็นระบบซีลตะเข็บด้วยความร้อนนะครับ นี่นะครับ ข้อดีก็จะไม่แตกไม่ระเบิดแน่นอนครับ และก็ไม่มีกาวเสื่อมนะครับ แข็งแรงใช้ได้ยาวๆครับ การรับประกันก็จะอยู่ที่สามปีนะครับ นี่ครับรับประกันตะเข็บสามปีครับ เรือเรือครับ ใช้งานได้ห้าปีแน่นอนครับ เรือมีหลากหลายสีสันนะครับ เลือกได้ทุกสีนะครับ เราทำได้หลากหลายสีนะครับ ส่วนใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องจะเสริมผ้าอีกหนึ่งชั้นนะครับ เป็นสีดำนะครับ นี่ครับ ตัวเรือจะเป็นสีแดงนี่ครับ ทั้งลำนะครับ อันนี้เสริมอีกหนึ่งชั้นนะครับ เสริมตรงนี้แล้วก็มีเสริมที่จะชนหินนี่นะครับ อีกหนึ่งชั้นครับ แล้วก็ส่วนท้องนี้จะเป็นผ้า หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ แข็งแรงครับ แล้วก็เสริมตรงนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เผื่อลูกค้าไปโดนหินใต้น้ำหรือน้ำตื้นนะครับ โดนก็จะไม่รั่วนะครับเพราะเราเสริมความแข็งแรงตรงนี้ให้แล้วครับ ถ้าลูกค้าอยากเล่นสี สีตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวเรือได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเล่นสีเป็นสีอื่นก็ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้า จะเลือกเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักที่เพจช่างอ้วนสตาร์โบ๊ทไทยได้เลยนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ